ในวิญญาณนคน้หนไม่ายขาวกับายดำแยงกันอลยลู่ตลอดเวลาไฟขาวนี่ประกองด้วย้านศีนเ <c oughs> นกัมมะปัญญาวิระยานติสาจอันไฟดำเอง มีแต่โลภโทสะโมหะโมหันิทั้งแม่ห้เกิดแจงเก็บใตยในวัตาสงสารในโลกมนุษย์เกิดเกิดขึ้นตั้งยูรับไปเกิดขึ้นตั้งยูรับไ กเกิดขึ้นตั้งยูคดับไปเกิดขึ้นตั้งยู้ดับไปแต่โลกมาเกิดใน,นมนุษย์โลกอีกคือโลกโลกในพุทธมรรคก็เกิดขึ้นมันจะโยด้เมตตากัลุารุณาโมติเา้าเกิดขา้มัอายุในพุทธมรรคมากมาเกิดได้ โลกมนุษย์เองมันโลกพรน,นิพพานมมนี่กวามแย่กว้ามเปิดกว้มตายพอพูดถึงพนิพพานมัดล่าอาโตษะมหะามัดในโลุเขียนกินโลุพุทธภาพโยนให้อัตนา นอกเหนือพ้อมาโลกโลกเหนือโลกทิ่เรียกว่าอาตนาะรณมานผ้าบ่เกิดบ่เก็บบ่แก่บ่ตายพุทนเจ้าดทั้งหลายฉันเกิมตลอดเวลาเนี้พานั้นปะละมั่งหุกขังไปหัวหุบอียบ่ออีก พุทธเจ้าทั้งหลายนั่งฐานเสือเปิดนิผ้านั่งพระลามั่งสูนย์ยังโอ้บาวครับเป็นอกอะไรศูนย์เหมัอนแบบว่างเปล่าเป็นโลกว่างเปล่าแต่ว่าแหมือนนั่งอยู่ในไหนกันครับเป็นโลกว่างเปล่า บ่ได้มาเกิดอีกบนมนุษย์โลกบ่ได้เกิดในขวค์บ่ได้เกิดในพก้มโลกเรียกว่าโลกอมตะนะโมเมพุทธเตจสารตนาตยธรรมมีกาเตชปสิทิปสิทีวานารายาปรเมสตรา บาสีติพระมาจะอินทาจะจตุโลกากัมเพียรขะกาสามุทาผู้ตุงขังขาจะสัพพรมาใชยาบาสีติภวันตุเตชยาชยาทอรณิทอรณีอุท,ทัดทอุท,ทัดทนาทินาทีชยาชยขาขะโกนละตนละนิสัยนิไร से ระสมพนาคทตนาคเปีสัจะพุทธกาลีชยัยยชัยยทุนนิมตโรคชีชัยยชัยยสิงขีสุธาธาณาโมคชาชายัยยชัยยวรุณโมคาสัตราชัยยชัยยะจปาตาาินากโกลกันทุกชยัยยชัยยกัจจคนนาตุ รองสุการะโปชงศิหายิกขะทิปาชัยยาชัยยาวโรนนามคาญาติจิตาชิตาเสนารีปุลณาสทิโนระตีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยยาชัยยาทอรณีตฤศธาสุชัยยาชัยยาชัยยาทอรณีสันติน สัทธาชัยยะชัยยมังกรารัญญาปวะเคชัยยะชัยยวรรณายาเคชัยยะชัยยรักษาสุรพูจเตชาชัยยะชัยยพระเมธกันนาชัยยะชัยยราชาธิราสัาชัยชัยยะชยาะปัตวิสาพังชัยยะชัยยะรหันตาปเต

โยจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวารุณอนปิจาอคิวะโยจะปาชนหัวกุมาโร รัตโกะธารสมหาเทวสิทธิตาปัสสัตโยอิสีโนสาวกัสสะพัชยราโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโวจะตสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยตเตเจนะชัยยโสธีภวันตุเต

ใช่ยังมังคัลังไชยโยปิพุทธะสสิริมาตายังมารัสัจปาปิมาตุปาราไชโยอุโโคสยามพุทธิมันเตปโมติตาใชยะตถาพรหมคนาเมหิสโนไยโยปิพุตธะสสิริมาตายังมารัสัจปาปิมาตุ ปาะราชยโยขโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยยะตาธาอินทคนามาเิสิโนใจโยเปพุตัสสิริมาโตอยังมาราสัจปาปิมาโตปาะราชยโยขโคสยามโพธิมันเตปโมติตาชัยยะตาธาเทว

อยังมารัสจปาปิมาตัวปราชโยอุโคสยํมโพธิมันเทบโมทิตาชัยยตาทาสุปันนาคนามาหสิโนชัยเปิบุตสาสิริมาตอายังมารัสจปาปิมาตัวปราชโยอุโคสยํมโพธิมันเทป ปโมติตาชัยยตธานะคานามาเฮสิโนใจโยเปโมตัสสิริมาโตายังมารัสัจปาปิมตโตปาราใจโยออโคสยมโพธิมันเตปโมติตาชัยยตธาสัพรามคนามาเฮสิโนใจยันโตโพธิยา